เข้าใหม่ไมล์น้อยจัดเข้ามาให้อีกหนึ่งคันนะคะสำหรับคันนี้ Toyota Corolla Altis เครื่องยนต์ 1.8 ตัว e-Sport นะคะ ได้เป็นปี 2017 เลขไมล์เขาวิ่งอยู่เพียง 71,000 โลเท่านั้นนะคะสำหรับคันนี้ได้เป็นคันสีบรอนซ์เทาค่ะ ไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์ ไฟ daylight มีมาให้นะคะ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกคู่หน้าไปให้พร้อมใช้งานนะคะ ในส่วนของล้อได้เป็นล้ออลลอยดำ two-tone ปัดหน้าเงาพร้อมกับยางมิชลินปีใหม่ๆไปให้ใช้งานเลย กระจกด้านข้างค่ะ ปรับพับไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวมาให้ด้วยในตัวนะคะ โครงสร้างด้านรอบตัวรถจะบอกว่าสภาพเดิมๆจากโรงงานเลย ไม่มีร่องรอยในการเปลี่ยนมานะคะ ไฟท้ายเดิมจากโรงงานนะคะ เซ็นเซอร์ด้านหลังมีมาให้ 2 จุด ในส่วนของด้ามจับนะคะ ได้เป็นสีโครเมียม ตัดกับสีบรอนซ์เทาของตัวรถเลยนะคะคันนี้ ในส่วนของออปชันด้านในคันนี้นะคะ ภายในได้เป็นโทนสีดำเบาะหนังสีดำเดิมจากโรงงานนะคะ สภาพใหม่มากๆ เดินด้ายด้วยสีเทานะคะ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันมาควบคุมเครื่องเสียงนะคะ เลขไมล์71,000 โลเท่านั้นนะคะคันนี้ วิทยุเดิมจาก